ค่ะ วันนี้มาอบรมหลักสูตร Canva Pro Smart Working ค่ะ
สำหรับหลักสูตร Canva Pro นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับงานที่ทำโดยตรงค่ะเพราะว่าตอนนี้งานที่ทำก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการสื่อสารภายในองค์กรนะคะก็จะได้ทำทั้ง Presentation ทำ ad ต่างๆทำสื่อต่างๆซึ่งหลักสูตรนี้ค่ะก็จะช่วยในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ส่วนที่ชอบมากที่สุดของวันนี้นะคะก็คือเป็นหัวข้อการออกแบบค่ะ เพราะว่าใน Canva ค่ะมันจะมีฟังก์ชันที่ใช้เกี่ยวกับการออกแบบอะให้เลือกใช้ได้เยอะมากมายเลยค่ะ
หัวข้อที่ชอบที่สุดนะคะก็คงเป็นหัวข้อ Presentation ค่ะเพราะว่าคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะได้นำไปใช้ในการทำงานได้มากที่สุดเลยล่ะค่ะ
ในส่วนของสายงานในตอนนี้นะคะ คิดว่าตัว Canva ค่ะ จะนำไปเสนอหรือว่าเป็น Presentation ให้กับตัวองค์กรได้อะค่ะ
ความรู้ที่ได้วันนี้นะคะหลักๆเลยก็คงเป็นการเอาไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็งานที่ทำอยู่อะค่ะก็เป็นประโยชน์มากๆทำให้ประหยัดเวลาในการทำงานไปได้เยอะเลยค่ะ
เข้ามานะคะบรรยากาศภาพรวมในห้องเรียนนะคะทุกคนก็เป็นกันเองนะคะรวมถึงวิทยากรค่ะก็ให้ความรู้แล้วก็เป็นกันเองกับผู้ที่เข้าร่วมอบรมด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือมีทั้งอาหารแล้วก็ขนมค่ะพักเบรกให้กับทุกๆคนเลยอันนี้ก็คือดีมาก
การเดินทางนะคะไม่ลำบากเลยค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับ บี ที เอส แล้วก็เดินมานิดหน่อยก็ถึงเลยค่ะ
ตอนแรกอะค่ะก็คือไม่ได้มีความเข้าใจมากอะค่ะแต่ทีนี้พอได้มาเรียนหลักสูตรนี้ก็รู้สึกว่าเออตัว Canva เองมันมี option หรือว่าตัวฟังก์ชันหลายอย่างมากที่ให้เราเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ทำให้เรามีความเข้าใจในการใช้งานเครื่องมือมากขึ้นมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ การอบรมกับ nine Expert อะค่ะมีหลากหลายหลักสูตรแล้วก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะหัวข้อที่ nine Expert มีให้เราได้ศึกษาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Data ข้อมูลหรือแม้กระทั่งพวกโปรแกรมต่างๆให้เราได้เข้าใจแบบลึกซึ้งในการใช้งานมากยิ่งขึ้น
สำหรับคนที่สนใจที่จะมาอบรมที่ nine Expert นะคะก็ แนะนำให้มานะคะเพราะว่ามีหลายหลักสูตรให้เลือกเลยค่ะโดยเฉพาะหลักสูตรที่เป็นเกี่ยวกับ Data นะคะแล้วก็น่าจะมีหลักสูตรใหม่ๆเพิ่มเติมอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามหลักสูตรดีๆของ nine Expert ด้วยนะคะ